วันนี้เราจะตำ ตำถั่วจ้ะ ตำถั่ว ใส่ไอ้นี่เนาะ ใส่ไส้หมู ไส้อ่อนหรือว่าไส้ตันแหละเนาะ แล้วก็มีผักแก้มจ้า อันนี้ต้นหอมเราเอาไว้ซอยใส่เนาะ วาซาบินะอันนี้เอาไว้แก้มจ้า อันนี้เซดิ ชอบจ้ะเอาไว้แก้ม ก็มีผักชีวันนี้พี่ผักชีอิตาเลียนจ้ะ ไม่มีผักชีบ้านเรา วันนี้ไม่ได้ไปซูเปอร์ข้างบ้านซูเปอร์ข้างบ้านมีตลอดผักชี แต่วันนี้ไปอีก อันหนึ่งจ้ะ สวัสดีค่ะมากิน ตำถั่ว ตำถั่วใส่ไส้อ่อน มีใครปล่อยกระทงไหมนอจ้ะ โอ้ยน้องหมาก็อยากจะมา วันนี้วันเกิดน้องหมา งานลอยกระทงคิดถึงสมัยแต่ก่อนเนาะ มากินต่อจากพี่น้อง เนี่ยโอ้ยยั่วๆงานลอยกระทงคิดถึงสมัยแต่ก่อนเด็กน้อย บ้านไหนมีรถก็ เอารถมาเนาะแล้วก็ ไปกันเต็มคันรถเลยจากไปเที่ยวงานบุญ ไม่มีรถก็พากันเดินไปเลยจ้ะ เป็นกลุ่มๆไปเลยพากันเดินคุยไป บรรยากาศเนาะ ท้องไร่ท้องนาแต่ก่อน เที่ยวงานวัดงานบุญก็สนุก เสียงน้องหมามาเปิดประตู วันนี้วันเกิดได้กินเค้กไปสองก้อน
あれ、ハッピー。あれ、ママハッピー吸っていたね。
ยงจ้ะ
ハッピー。ちょっと、ちょっと来て。
พ่อเขาไม่เรียกหมา ใส่กุญแจให้หมาม่าด้วย แต่ก่อนสนุกงานบุญ สมัยนี้อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดนะจ๊ะ วิถีทำไร่ทำนาก็เปลี่ยนไป แต่ก่อนไม่มีดอกเนาะรถเกี่ยวข้าว รับจ้าง มันก็เอาแรงกัน แต่ก่อนฉันก็เด็กน้อยหรอกเนาะ แต่คือยังจำได้ทุกไอ้นี่เลยจ้ะ ทุกขั้นทุกตอนทุก แม่ไปดำนา ถึงไถนา คาดนาก่อนเนาะ เป็นเด็กน้อยก็ไปตามเก็บไอ้ปลาจับปลา เอาหอยเนาะ หอยมาเผา มาปิ้งกิน ตามรอยคาดเนี่ย แต่ก่อนเขาก็ใช้ควายเนาะเขาขาไถกัน ใช้ควายไถ ทั้งไถทั้งคาด <coughs> ควายเขาทำหน้าที่ของเขาดีเก่ง แล้วเวลาคนทะเลาะกันชอบเอาคนไปเปรียบกับควายเนาะ ชอบชอบจากพี่น้อง เดี๋ยวกินอีกแค่คำก่อนจะปิดจ้ะ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ แต่คิดถึงเทศกาลบ้านเราเนาะ งานวัดงานบุญ งานลอยกระทง ไปลอยกระทงครั้งสุดท้ายในชีวิต ก่อนมาญี่ปุ่น สวนลุมพินีจ้ะ ครั้งสุดท้ายเลย น้องนั่นก็ไม่ได้ไป ลอยอีกเลยจ้ะ มาอยู่ญี่ปุ่นแล้ว แซ่บแซ่บ กรุบกรุบเลย ฟันก็ไม่ค่อยดีแต่อยากกิน จะฟันไม่ดีหรือ ยังไงก็เออเหงือกไม่ดีจ้ะ จ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามารับชมจนจบจ้ะ